ตอนนี้อยู่ร้านสมศรีมีส้มตำค่ะ ติดกันจะเป็นร้านสมศรีมีกาแฟ เดี๋ยวกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินไปฝั่งนู้นนะคะ อันนี้อาหารที่เราสั่งมาแล้ว เริ่มจากส้มตำไทยนะคะ แอบชิมไปแล้วแซ่บแซ่บ ต่อด้วย ต้มยำซุปเปอร์ค่ะ พี่เขาเลยคอมเมนต์ว่าเปื่อยมาก ดูจาก texture แล้วมันเปื่อยจริงๆ และนี่คือเมนูแนะนำนะคะ คั่วไม่ใช่ คั่วไก่สมศรีค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาด้วยปีกไก่ทอดนะคะ
เป็นเมนูแนะนำเหมือนกัน
ใช่แล้วกิน
แต่ของโปรดเฮียด้วย
กินแล้วนะ กินแล้วนะ กินแล้ว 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 ลำคันนาเจ้า อร่อยมาก ดูจากสภาพที่เหลือนะคะ ไม่มีอะไรเหลือ
ไม่มีอะไรเลยเกลี้ยง
คุณพี่ที่ร้านใจดีมาก ให้ดอกไม้มาถุงไว้เลยเลย ใครมาเที่ยวปางไฮแนะนำร้านนี้นะคะ สมศรีมีส้มตำนะคะสมศรีมีส้มตำใช่
จัดจ้านในย่านนี้
จัดจ้านในย่านนี้ต้องโดนต้องโดน
จัดจ้านในย่านนี้ อร่อยจริง
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเบรกกันต่อที่ร้านคาเฟ่ข้างล่างนะคะ สมศรีมีกาแฟค่ะ เดี๋ยวเจอกัน พี่เขาใจดีมากเลยเหมือนถามว่าไอ้ต้นเนี้ยต้นอะไร เนี่ยเดี๋ยวถอดเอารูปให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ย ต้นเนี้ยต้นเนี้ยต้นอะไร พี่บอกว่าต้นฤาษีถ้าอยากได้ เดี๋ยวพี่เด็ดให้เลยค่ะ พี่เขาก็เด็ดมาให้หมอ ถุงใหญ่มากเลยดู น่ารักมาก มองทางแป๊บ ตึงตึง ตึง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  ถึงแล้ว แวบ และนี่คือร้านสมศรีมีกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราขอเบรกกาแฟมื้อบ่ายกันก่อนนะคะ ถึงแล้วจ้า บรรยากาศน่านั่งเชียว ค่ะ
สวัสดี อื
เนี่ยวอฟเฟิล
เออ
ไม่ไหวแล้ว
กินได้เมื่อกี้ยังไม่อิ่ม
อือฮึ แล้วแต่นะอ่าได้นะสั่งก็ได้
จริงๆเอาจริงๆอืม
หนูเอาคาปูชิโน่ เย็น คาปูเย็นหวานน้อยค่ะ
เชื่อม ไวไฟ ตรงนี้ได้นะคะ เพราะตรงนี้มันมีสัญญาณนะคะ
อ๋อ
กาแฟดำมะนาวโซดาครับ
แล้วก็อะไรวอฟเฟิล
แล้วก็ เอ่อวอฟเฟิลสองฟองครับ
มีก็มีของขายด้วย
เออก็ได้ครับ
นิดหน่อยกระเป๋าสาน ส่วนอันนี้เป็นที่นั่งด้านนอกอุ๊ย ที่บ้านเรายังไม่มีต้นนี้ คนนี้ชื่อยางอินเดียเขียวบ้านเรายังไม่มี <laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งด้านนอกนะคะ เก๋มากเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ตึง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  อยู่ริมลำธารเหมือนกันที่นี่จะมีลำธาร ตลอดแนวเลยเห็นหรือเปล่าเนาะเห็นเนาะ เนี่ย นี่มีลำธารตลอดแนวเลยดีอ่ะดีอ่ะ
ต้องปูมีโอเค อ่ะเรียบร้อยครับ
สองร้อย
ขอบคุณ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ นี่คือหน้าร้านสมศรีมีกาแฟนะคะแล้วก็จะมีที่นั่งข้างๆน่ารักมาก เดิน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  อ้าวคุณเฮียนำริ้วไปดูแล้วค่ะ เนี่ยต้นฤาษีเยอะมากเลยเขียวเขียวแดงแดงเนี่ยสวยอ่ะ ชอบชอบชอบ อึ๊บ เออ เย้ น่ารักมาก แล้วเก๋มาก กาแฟริมลำธารของแท้ค่ะทุกคน กาแฟริมลำธาร เป็นไงบ้างคะ
เอาเอาอะไรล่ะครับ อร่อยหรือวิว
<laughs> วิวอร่อย
อันนี้อร่อยเอ่อ
คาปูชิโน่ อ๋อไม่ใช่
กาแฟมะนาวโซดา
กาแฟมะนาวโซดาเด้ชิมหน่อย
<laughs> ไม่รู้ครับ
ถือก่อนนะถือก่อนนะ
อ่าฮะ แปลกดี
ซ่า
เปรี้ยว
ขม เปรี้ยว
ถ้าขมเปรี้ยว
ครบรส
ครบรส <laughs>
วิวดีมากอ่ะ แล้ววันนี้คือดีมากเลย คือฝนไม่ตกแล้ว กาแฟริมลำธารแจแตเจ้า น้องบอกว่าที่นี่ก็คืออันนี้สมศรีมีกาแฟนะคะ ก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันกับ เอ่อ สมศรี สมศรีมีส้มตำอ่าก็คือเจ้าของเดียวกัน แล้วก็ทีมดอยที่พักข้างหน้าเรา ทีมดอยโฮมที่ปางไฮกับทีมดอยโฮมที่แม่กำปอง ก็คือเจ้าของเดียวกันนะคะ เป็นของคุณแม่และของคุณลูก ดีมากเลยอ่ะ เราจองแม่กำปองไม่ได้เนาะเต็ม ถ้าจำไม่ผิดเต็ม เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาเที่ยวอีก แล้วเดี๋ยวจะลองจองใหม่ค่ะ และขนมหวานเราก็มาแล้วค่ะ อันนี้คือเรียกอะไรอ่ะวาฟเฟิลฝอยทองเหรอ
วาฟเฟิลหอยทอง
เร้าใจมากชิ้นใหญ่มากดู <laughs> บรรยากาศสุดฟินกับขนมหวานนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะ สรุปให้ฟังได้ว่า ปางไฮมันเลิศมาก มันดีมากเลยค่ะทุกคน มันมีความธรรมชาติ มีความสงบ แล้วก็คนก็น่ารักมาก ทุกคนพูดจาดีมาก พูดจาเพราะมาก อัธยาศัยดี ช่วยเหลือดี คือมันดีไปซะทุกสิ่งอย่างไปเลยอ่ะ มันยังไม่มีความธุรกิจ แอบแฝง เออ มันยังแบบไม่ใช่เป็น business เลยอะไรเงี้ย ทุกคนเหมือนแบบเป็นการทำมาหากินเพื่อเลี้ยงตัวเลี้ยงชีวิต
สนับสนุน
แล้วแบบใช่ใช่เขาแบบเขาเรียกอะไรนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งปันมีน้ำใจคือให้ เฮ้ยคือดีมากอ่ะ ปางไฮอ่ะ แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ วันนี้เราฟาดกันไปกับสามคาเฟ่
ประมาณหมื่นแคล
ไม่ต้องไปนับมันเลยว่ากินอะไรกันไปบ้าง คือมันเยอะมาก เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปต่อกันที่ม่อนแจ่มนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปพักที่ไหนนะคะ แต่อย่าลืมนะทุกคนมาปางไฮนะ ต้องโดนต้องโดน อ๋ออีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ <laughs> ตั้งแต่
เอ เอส ไม่มีเลย
เอ เอส นี่ดับสนิท ดีแท็กไม่รู้เพราะไม่ได้ใช้ True ก
ดูได้ดูได้
็ แวบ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  ค่ายมือถือต้องเข้าปางไฮแล้วนะคะ ต้องมานะคะ
จริงว่า เอ เอส ควรจะต้องมาที่นี่ดู
คือต้องมานะคะ เอ เอส ต้องมานะคะ เพราะว่าใช้อยู่ไม่มีสัญญาณนะคะ ที่เนี้ยเขามี Wi-Fi ทุกรีสอร์ทมี Wi-Fi ให้นะคะ แต่ว่าสัญญาณมันจะ
กลาง
ดับดับอะดับดับติดติดดับดับติดติดอะมันจะ feel ประมาณแบบนี้เลย ดอยลายเมื่อคืนที่ไปนอนคืนก่อนก็ไม่มีสัญญาณเช่นกัน Wi-Fi ก็เดี๋ยวติดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวติดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวติดเดี๋ยวหลุดจะเป็นแบบประมาณแบบนี้เลย สัญญาณมือถือต้องมาแล้วนะ ดอยลายปางไฮโอเค เดี๋ยวเจอกันอีกที่หนึ่งนะคะ รอดูว่าเราจะไปพักที่ไหนที่ม่อนแจ่มจ้า